โตโน่เคยโดนคอมเมนต์ด่าไอ้เราเล่าครั้งหนึ่งเคยเป็นเด็กเดินโพยขัดซ่วมที่เมืองน,นอกวันที่13ตุลาคมโตโน่พาคินได้มาร่วมออกรายการ Turning Point ของปุ๊กลุกฝนทิพย์ พร้อมกับเล่าจุดพลิกผันต่างๆในชีวิตที่เข้ามาจากคนที่ครอบครัวสมบูรณ์จนพ่อเสียเรารู้ว่าที่บ้านมีนี้จานวนมากและกลายเป็นว่าต้องไปทํางานผิดกฎหมายทั้งนี้ตัวโน,โน้เผยว่าแต่ก่อนตนอยู่กับพ่อแม่มีทุกอย่างในชีวิตภาพที่จะเห็นตั้งแต่เด็กคือพ่อแม่สร้างชีวิตมาด้วยกันแต่เกิดจุดพลิกผันที่วันหนึ่งพ่อเสียชีวิตเพราะเส้นเลือดในสมองแตกตอนนั้นตัวโนอายุป,ประมาณ9-10ถึงขวบแต่ต้องมารับรู้ว่าครอบครัวมีนี้อยู่20ล้านทรัพย์สินในบ้านต้องขายแม่ต้องใส่เสื้อผ้าเก่าๆ ขาดชีวิตมีแต่ความลำบากจนโตโน่ไปรู้จักกับการพนันบอลในช่วงแรกโตโน่เล่นพนันบอล50-50คือโตโน่แทง500บาทชนะได้มา250บาททำให้โตโน่แทงอีกคู่แต่กลายเป็นแพ้ยิ่งแทงยิ่งแพ้ทำให้รู้แล้วว่าแทงพนันบอลมันไม่มั่นคงแต่สิ่งที่มั่นคงและได้เงินแน่ๆคือการเป็นเด็กเดินโพยเช่นสมมติว่ามีคนอยากแทงบอล1,000บาท โตโนโ่รับเงินมาแล้วนำโพยไปส่งโต๊ะใหญ่ก็จะได้เงิน10บ,บาทคุณจะได้เสียกันเรื่องของคุณแต่ตนได้เงินแน่นอนเมื่อถามว่าต้องไปกระทืบคนไหมโตโนโห่หยุดไปสักพักแล้วตอบว่าเรื่องนี้มันก็มีค่าที่ต้องจ่ายถ้าคนที่จะแทงไม่ยอมจ่ายเงินให้เด็กเดินโพยเด็กเดินโพยก็ต้องรับผิดชอบก็ต้องหาทางทําให้เขาจ่ายแต่ไม่ใช่ใจร้ายแบบนั้นตนก็พูดดีๆเจราจากับเขาเพราะตนก็ยังอยู่มัธยมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่าเอาเป็นแบบอย่างแต่ในมุมของตนคือเขา ถ้าคุณอยากได้เงินเขาคุณต้องกล้าได้กล้าเสียเช่นถ้าแทง1,000บาทแต่ไม่มีเงิน1,000บาทแล้วไม่จ่ายก็เท่ากับไม่รับผิดชอบอยากได้ก็ต้องพร้อมรับผิดชอบถ้าไม่รับผิดชอบก็ต้องมีคนมาเครียรจากนั้นโตโน่นก็ไปที่เยอรมันไปทำงานล้างจานได้วันละ20ยูโรและทำงานขัดห้องน้ำได้เพิ่มอีก20ยูโร แต่เวลานอนจะนอนอัดกัน8คนมีไม้อัดกันห้องละสองคนแต่ละคนมีชีวิตลําบากตอนขัดห้องน้ําก็น้ําตาซึมไม่มั่นใจว่าเหม็นหรือมันเศร้าเวลาที่สุขคือเวลากลับมานอนที่ห้องไม้อัดไม่ว่าวันนี้ได้กี่ยูโรแล้วก็จะเอาเงินกลับบ้านไปอวดแม่หลังจากนั้นตุนโนก็กลับมาเมืองไทยก็เอาเงินที่ได้จากการทํางานที่เยอรมน,นีมาทําตู้เติมเงินและเมื่อกลับมาแล้วต้องอยู่ที่นี่3เดือนต้องรอ6เดือนแล้วถึงกลับไปเยอรมน,นีได้ซึ่งช่วงนั้นเดอะสตาร์รับสมัคร โตโนโเดินโพยบอลอยู่ก็มีคนเดินตามมาตอนแรกคิดว่าเป็นตำรวจโตโนโก็เนียนๆและเดินไปที่รถจนคนชักชวนได้เอาใบปลิวมาให้และบอกว่ามีการประกวดเดอะสตาร์ให้ลองมาดูตอนนั้นโตัวโนโคิดว่าเดี๋ยวต้นก็ไปทํางานที่เยอะระมนีแล้วเลยไปประกวดสักหน่อยเพื่อได้เจอพี่โจพี่มาพี่เพชรหลังจากที่เข้าวงการบันเทิงมาได้ก็มีคอมเมนต์มาสารพัดทั้งดีทั้งไม่ดีคอมเมนต์ดีๆเช่น โคตรเจ๋งเลยว่ะแต่ไม่มีใครพูดเรื่องร้องเพลงเพราะส่วนคอมเมนต์แย่ๆเช่นมึงกลับบ้านนอกมึงไปเถอะไอ้เล่าจนโตโน่คิดว่าตนมาประกวดร้องเพลงต้องไล่ด้วยเหรอความรู้สึกอยากชี้แจงก็มีแต่คอมเมนต์มันเยอะเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่าถ้าต้องมานั่งตอบคอมเมนต์ ตนต้องไปตอบให้เขาเข้าใจทำไมเมื่อตนก็รู้ดีว่าตนทำอะไรอยู่ถ้าจะด่าตนตนก็จะบอกว่าตอนนั้นตนยังไม่เก่งจริงๆตนมาจากบ้านนอกจริงๆตนมาเป็นตัวแทนภาคจนเป็นหนึ่งใน8ตอนนั้นคนต่อแถวเป็นหมื่นคนเก่งกว่าตนตั้งเยอะมีกี่คนที่เขาเก่งกว่ามีความฝันเหมือนกันแต่ตนได้และถ้าตนเข้ามาเพื่อเอาเวลาไปอ่อนไหวกับคอมเมนต์แทนที่จะพัฒนาตัวเองถือว่าตนดูถูกความฝันของเขาไหมตนมีทุกอย่างในวันนี้ได้ไม่ใช่เพราะตนคนเดียวตนเอาเวลาพวกนั้นไปตอบคำถามแทนเขาดีกว่า ไปให้กำลังใจและทำผลงานให้มีคุณภาพเล่นโชว์อย่างไรให้คนมันเล่นละครให้คนอินดีกว่าขอขอบคุณข้อมูลจาก new.in.ts ขอบคุณค่ะ